นะเธอ I'm sad now why I hug you now then ขอดุดุดุอะไรอ่ะ อยากให้ อยากให้หนูเป็นร่มให้ได้ ทุกคนหนูเคยนะหนูเคยมีความแบบไม่ใช่เคยดิ หนูแค่รู้สึกว่า อ่า อย่างเช่นท้องฟ้ากับทะเลใช่ไหม ถ้าสมมุติวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส วันที่ท้องฟ้าแจ่มใส ทะเลก็ยังอยู่ตรงนี้ แบบว่าถ้าวันที่แดดร้อนทะเลก็ช่วยแบบว่า เอ่อ สะท้อนความสดใสไปให้ แบบวันที่ฟ้าสดใส ทะเลก็จะสะท้อนความสดใสไปให้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าวันที่ฝนตก แบบว่าเหมือนร้องไห้ ทะเลก็จะเป็น แบบว่ารองรับน้ำตาแบบให้มันลงมาแบบนิ่มๆอ่ะ คือทุกคนเข้าใจนะไหมอ่ะ ช่วยแปลทีให้หนูที Um, I do believe that the sky and sea is like um together when it's the bright bright day, bright sky, have like happy day, the sea will be here and uh it's like reflect and double double that make you happier and like brighter. And but in the bad day or the rainy day, storm day, I will be here also also and I be like when you tear drop down like the rain, the sea will will how to say that? I need help ค่ะ Could you please translate? <laughs> ถ้าเธอเข้าใจฉันก็เข้าใจ ถ้าเธอชอบฉัน ฉันก็ชอบเธอ I will embrace you, yeah. I will embrace your tear and your storm is like make it um softer and make you not lonely นะ Yeah, yeah. I will always be by your side นะคะ Hug, hug. And it's like sea and sky hug each other at the horizon. Oh, And also my Jingyu นะคะ you I also mean to you that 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 point also. So I will call you guys my family, my big family. You are so meaningful for me. ทุกคนทุกคนมีความหมายกับหนูมากค่ะหนูจะอยู่ตรงนี้เสมอ แล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยไป อุ๊ย ขอบคุณมากค่ะพี่หนู หนูทำพี่ส่งงานหนักอีกแล้ว พี่ๆที่ translate ให้หนู ขอโทษนะคะ คือหนูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมการใช้ภาษาของหนูมันถึงมีความปังปีนาศ <laughs> ใครเป็นคงทำ <laughs> I do like I I feel like my language skill is um, a little bit weird, <laughs> but I think that also because of my sister name too. My sister name is Ingfa, is like Tongfa too for me. Because actually when um when I have a bad time, my sister always help me นะคะ When I was young, that that we be together um and oh, I don't want to talk with I I gonna cry. หนูไม่เล่าเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูหยดน้ำตาช้าลงหน่อย <laughs> Hi Crush, hi. Thank you, you brought me energy too. หยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อนและอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา กับหนูชอบเพลงนี้ความหมายมันดี แค่เพียงลองมองจะเห็นความจริง ทำไมมันหยุดอีกแล้วอ่ะ
โอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
คือทำไมมันหยุดอ่ะ ทำไมอ่ะ คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไม Spotify หนูมันชอบไปแบบว่า เปลี่ยนจากตรงที่แบบเป็น เป็น iPad เป็น ไปเป็น iPhone แทนอะหนูทำไม่เป็นเหมือนกันอะหนูงงอะไม่ใช่ลิขสิทธิ์ค่ะ เนี่ย ตรงนี้มันชอบเปลี่ยนอะเดี๋ยวหนูเปิด หนูจะฟ้องทุกคน หนูงง เนี่ยมันชอบเป็นแบบอย่างเงี้ย วายกับคือหนูยังไม่ได้ไป ไป trans transfer ข้อมูลจาก iPad ไปอีกอันหนึ่งเลย เดี๋ยวหนูจะไปทำพรุ่งนี้ดีไหม ขอบคุณมาก ๆ นะคะ The iPad
สุดท้ายแล้วก็อยากโอ้ฉันนั้นรักเธอไม่เคยเว้น
สนใจให้คนช่วยไหมคะ สนใจค่ะ มันเป็นมานานแล้วค่ะ หนูพยายามช่วย เนี่ย เป็นอีกแล้ว น้อยอ่ะ เด็กขี้มูกใส่เลย <laughs> ขอโลแล้วค่ะ ผมสูงขาผมดำขี้เล่นคุยเก่งเอาใจและแค่แฟนแต่ไม่ได้ว่าฉันไม่เป็นแบบนั้นแต่ฉันก็พร้อมจะทำให้เธอทุกอย่างขอแค่เวลาที่จะให้โอกาสรับรองยังรักฉันตัวไหมแต่อย่าขอเพราะเธอรอกัน I want to try that Kong coffee. I have tried that in Korea before. คือ <laughs> แต่อย่าขอหล่อขนาดนั้นเลยเหรอคะใน thesis ไหนใครไปดู thesis อนุ thesis อะไรมาบ้าง Who went to watch my thesis and my friend said that you guys so cute, you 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 support my thesis and you buy the water for them too. Thank you นะคะ แล้วขอบคุณนะคะที่ไปดูงานทีสี่ดันดา เพื่อนๆบอกว่าแฟนๆน่ารักมากๆเลย แบบส่งมาบอกโทรมาหาอะไรเงี้ย เพื่อนบอกว่าแฟนๆน่ารักมากกดบัตรไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ ไว้เจอกันวันรับปริญญา เฮ้ย ไปครับ Aku cinta kamu. Many wave. Many wife. อ๋อ many wife. Really? Wow. แต่ขอโปรดเธอรอก่อนเออกล้องรับมุมข้างนี่ Can we go to my um if I have the more information I will tell the company to announce นะคะ Thank you so much. เออ the coconut coffee เอาไม่หวานค่ะ ใช่ค่ะเอาไม่หวาน มาวิน <laughs> Xin chào. Can we watch it? Um I think no. I will ask my friend again. Will they open it again or not? I touch my hair because I love my friend. And I do like massage my hair because I want to massage my friend. Thai massage. <laughs> เซี่ยงมีมา many fan ขอบคุณนะคะแต่อยากขอโปรดเธอรอก่อนผมยุ่งจบ สภาพไปได้เธอช่วยให้โอกาสสักครั้งอ๋อ มีคนถามว่าหนูอยากทำธุรกิจอะไรในอนาคตเหรอคะ หนูอยากทำหลายอย่างมากๆเลย แบบ ธุรกิจ เสื้อผ้าแบบแฟชั่น แบบแนวแฟชั่น เพราะว่าหนูอยากไปสายแฟชั่นเหมือนกัน แบบมันดูเท่อะมันดูแบบ ดูแบบมีสไตล์ แล้วก็พวกของกิน กาแฟหรือว่าไอติม แต่พวกของ พวกของเรียกว่าอะไร พวกของคาว หนูน่าจะไม่สามารถค่ะ เพราะว่าทำได้แค่ไข่เจียว คนใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจ Oh, I have to tell you that I cannot go to I U concert. Thank you so much, but I have to go to Vietnam fan meeting on that day too. So sorry. ไข่ยัดไส้พี่แพทยังไม่ได้กินนะคะ ไม่มีเวลาได้ทำเลยเนี่ยวันนี้พี่แพทก็ไม่อยู่ Oh yes, I do like that. Thank you so much. Anniversary gift. แล้วก็หนูอยากทำอันนั้น เอ่มขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอันนั้นไว้ใกล้ๆในอนาคตแล้วหนูจะบอกแล้วกันนะคะ <laughs> Actually, I would like to go to um other country if I have time because I don't know will I U do the concert again like this. That's so meaning for me. I want to go. She inspired me because actually I know her from Running Man. I will go. I will go. Actually, I know her in Running Man when she sing Good Day song. I'm a dream. อันนั้นนะคะ จริงๆ หนูอยากไป อู้ขอบคุณค่ะ Thank you so much. หนูอยากไปดูคอนไอยูมากๆเลย เพราะว่าแบบว่าคือ เอาตรงๆ หนูขออนุญาตเรียกพี่นะคะ ถึงแม้หนูจะไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว <laughs> หนูหนูแบบว่า จริงๆ หนูรู้จักไอยูมา พี่ไอยูเขามาตั้งแต่หนูดู Running Man แล้วหนูเห็นว่าหูคนนี้ร้องเพลงเพราะมาก ร้องเก่งมาก ร้องเพลง Good Day แล้วเขาแบบ Dream อันนั้นคือแบบว้าว คือแบบ impress me อย่างแรงแบบ แบบ oh my god, I want to be like that. Actually, I know her before. I know Girl Generation in Lion Heart. เพราะว่าเมื่อก่อนหนูติดดู Running Man มาก แบบต้องหาดู หนูอยากเล่นมากเลยแบบพวกวาไรตี้แบบไปวิ่งไล่จับกันเนี้ย คือหนูอยากวิ่งมาก แบบ active สุดๆ ก็คือหนูอยากไปดูมากๆเลย ถ้ามีโอกาสหนูก็อาจจะแบบไปดูที่อื่นเหมือนกัน ถ้าเวลาได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถหรือเปล่าค่ะ <sighs> นั่นแหละ เพราะว่าหนูกลัวว่าในอนาคตเขาจะไม่จัดแล้ว เคยหนูเคยได้ยินมาว่าแบบว่า คือเรา เหมือนอะไรมันก็ไม่แน่นอนอะในอนาคตมันอาจจะไม่มีโอกาสนี้วนกลับมาอีกรอบก็ได้คำว่าโอกาสมันเหมือนแบบ มันมาแล้วมันก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายอะไรอย่างงี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ก็เลยอยาก อยากไปดูด้วยตาตัวเอง อยากไปฟังด้วยหูตัวเอง แบบตรงนั้น แบบ โอ้ยเมนยังไงเราก็เห็น บางทีเราอาจจะไม่ได้ตอบทุกคนแต่เราเห็นนะ นั่นแหละ หนูแค่รู้สึกว่าแบบ เวลาไปอย่างเงี้ยมันเติมเติมไฟในตัวเองด้วย I want to go because I don't know she will do concert again or not, and I I feel like when I I go to watch my idol or the artist that make make like um inspiration for me, it fulfill me and and made me have inspired to create new thing or do something new too. เมื่อวานตูมูเท่มาก อ๋อ Thank you so much that you be in my life and thank you that you guys give me the chance. Ooh, car, super car. Thank you ครับ I am your super boy. <laughs> นั่นแหละ หนูเลยอยากจะขอบคุณ Thank you to be yours. Thank you so much. I want to say อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสอันนาได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้โอกาสอันนาได้มาทำทั้งความฝันของหนู แล้วก็ได้ ได้เป็นเหมือนกระบอกเสียงหรือส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ทุกคนมีแรงบันดาลใจจากหนูบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ได้เป็นเหมือนกระบอกเสียงหรือแรงอะไรเล็กๆที่สามารถขับเคลื่อนอะไรให้มันดีขึ้นได้ หนูดีใจมากๆเลยที่แบบเหมือนอย่างตอนที่หนูได้ทำบุญ แล้วทุกคนได้ทำบุญกับหนู เหมือนถ้าสมมติหนูเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่ได้มีกระบอกเสียงอะไรที่ทำให้สามารถช่วยเหลือใครได้มากขนาดนั้น แต่ว่าพอแบบนี้หนูก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสหนูได้ ได้ เป็นสิ่งสิ่งนั้นที่หนูสร้างประโยชน์ได้ <laughs> I would like to say thank you that you guys give me the chance, the the most important chance of my life, that one of that, because you give me the chance to be someone who can make everything, um not everything, something better. Maybe it's not much, but a little bit, like when in my birthday party, birthday family, we can help, we can oh ขอบคุณครับ we can donate for help the children, or I wish in the future I can help more. And we I I think we can do more helpful thing, and thank you that I I can be someone that can make the noise for something to encourage people or to help social so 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 society or our our world be better. Thank you so much. That made me proud to be loved by you guys. You guys are very kind and nice and nice. ขอบคุณมากๆนะคะ And also you guys make me can chase my dream and do something that I want, like singing, dancing, acting, and be inspiration to you. ขอบคุณมากๆครับ มีโอกาสจะมี เอ็ม วี สิน้องนิว น้องนิวกำลังอยู่ในขั้นตอนผ่าตัดนะคะ <laughs> ขอบคุณมากครับ Big heart, big love sent to you guys. ขอบคุณนะคะทุกคนแล้วมันก็ดึกมากๆแล้ว ทุกคนไปนอนนะ เผื่อพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำบุญ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ Thank you for everything. Thank you that you become in my เอ่อวงโคจรนะคะ my orbit. ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตหนู รักมากๆนะคะ จะดูแลให้ดีเลย รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ我爱你们我会想你。
我的心要爆炸 boom boom I love you so much. ありがとうございます。愛してる je t'aime. Aku cinta kamu mahal kita mahal 가요. 음 사랑해요 ขอบคุณนะคะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยน้ำท่วม รถติด เดินทางปลอดภัยนะคะ Good night 晚安おやすみなさい。안녕히 주무세요. Bye bye. Love you so much. กาดบลูทูธโอ้ เราลืมอันนี้ เยี่ยมจริงๆ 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 ขอบคุณนะคะ เปซ้ำซ้ำอีกจริงจริงเปซ้ำเปซ้ำเปซ้ำซ้ำ I love you so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว <laughs> บายบายค่ะ รักนะคะ กัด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 บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ ห้ามเบื่อนะ เดี๋ยวเผื่อมาใหม่ ในเร็ววัน เพราะหนูคิดถึง
ไม่รีบไป
คิดถึงนะคะ
เธอได้ไหม ติดเธอไม่ไหว